ฉันได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับช่องแคบคันมงมาตั้งแต่เด็กๆ เรื่องของวิญญาณเฮอิเกะที่จมดิ่งสู่ทะเลลึกในศึกดันโนะอุรา ปี หนึ่งหนึ่งแปดห้า พร้อมจักรพรรดิอันโตคุ ชาวประมงแถวนั้นสาบานว่าเคยเห็นลูกไฟลอยเหนือผิวน้ำในคืนเดือนมืด มันไม่ใช่แสงจากเรือ แต่เป็นดวงวิญญาณที่ยังคงโกรธแค้นกับการพ่ายแพ้ และปู ปูเฮอิเกะที่มีกระดองคล้ายใบหน้าคน พวกมันไม่ใช่ปูธรรมดา แต่เป็นเหล่าทหารที่กลับชาติมาเกิดเพื่อเฝ้าระวังท้องทะเล เพื่อนฉันคนหนึ่งเคยเล่าว่า ตอนกำลังดำน้ำ ฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรเย็นๆ มาจับข้อเท้าไว้ มันเย็นยะเยือกเหมือนมือคนตาย เขาว่ายหนีแทบไม่ทัน เรื่องเล่าเหล่านี้ยังคงวนเวียนอยู่แถวนี้ เตือนเราถึงความน่ากลัวของสงคราม และความโกรธแค้นที่ไม่มีวันจางหาย หากคุณได้ไปเยือนช่องแคบคันมง อย่าลืมเคารพผู้ที่จากไป เพราะบางทีคุณอาจได้สัมผัสกับมือเย็นใต้น้ำด้วยค่ะ